ที่เราแบบเครียดกับงานไปดัดผมเพื่อให้มันดูมี volume 3-4 เดือนเราก็จะไปทำทีนึงพอเราอาบน้ำเรารู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยผมมันร่วงลงมาเวลาเช็ดผมอะผมมันมาติดตามหน้าตามผ้าเต็มไปหมดเลยเหมือนมีแมลงมาไต่อะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยอะไรวะอ้าวมันเป็นเส้นผมที่หลุดปกติเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ไงเจอคลิปเพื่อนนี่แหละหลายคลิปมากเลยเขามีปัญหาผมร่วงกรรมพันธุ์โอเคคือถ้าไอคนนี้มันทานอะมันแน่นอนอะที่จะต้องปลอดภัยเพราะเรารู้มาตลอดว่าคนนี้เขามีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมแล้วเขาก็ไปรักษาเยอะมากๆเนี่ยเขาทาน Alosol อยู่เราก็เลยหา Alosol มาทานด้วยประมาณ 3-4 วันอ่ะเราทานเช้า1เม็ดกลางวัน1เม็ดเย็น1เม็ดเลยจำนวนผมที่มันร่วงอ่ะลดลงการร่วงที่มันหลุดออกมาแล้วรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรมาไต่อะไรเงี้ยมันไม่มีแล้วปัดผ้าออกมาก็แทบจะไม่มีผมหลุดออกมาแล้วเดือนหนึ่งที่ทานข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีลูกผมขึ้นมาแล้วคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะขึ้นมันก็ขึ้นมาขึ้นเฉพาะผมไม่ได้ไปขึ้นบริเวณอื่นเรารู้สึกว่าผมอ่ะมันเส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มันดูมีน้ำหนักเล่นกับลูกเนาะก็เอาผมให้ลูกดึงยังไม่หลุดเลยอ่ะ นี่ผมเราแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าเด็กแรงน้อยคิดว่าทานต่อเนื่องแน่นอนเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคมันบำรุงอ่ะเราต้องการสิ่งที่ดีๆเข้ามาในร่างกายแล้วเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นด้วยทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นลดผมร่วงเพิ่มผมหนารากผมแข็งแรง3อย่างนี้มั่นใจได้เลย